ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเข้ากันมาต่อกันนะคะแนวทางหวยลาวพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮง งวดวันจันทร์นะคะที่27เลขเด่นเลขวิ่งของเพิ่นกับของเซียนใหม่นะคะจะมาเข้ากันว่างวดที่ผ่านมาของเซียนกับเขาแต่เลขเด่นนะคะ เราก็มาดูกันนะคะต่องวด ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะก็มาต่อกันนะคะหวยลาวพ่อเฮงสูตรหลักสิบหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะผลออก71605นะคะ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงก็ได้ออกมาแล้วนะคะก็มีหลักหน่วย6 5 6 7หลักสิบมี1กับ3 6ไปใส่บ่นอนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ค่ะ งวดที่ผ่านมามาเบิ่งสูตรหลักสิบหลักหน่วยเขาแต่หลักสิบท่านผู้ชมเขาตัวเดียวนะคะของพ่อเฮง อันนี้เข้ากับเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะบางครั้งเราก็ ศูนย์หาเนาะนะคะของเพิ่นเขา เด่น5นะคะ ของเพิ่นหา1นะคะอ่ะ อันนี้เป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ อันนี้ตรงงวดวันจันทร์นะคะงวดวันจันทร์ที่27นะคะ เอาเลขพ่อเฮงมาหน่อยตัวเทงวดนี้1เอาเข้ากับสังเกตพิจารณานะคะคุณผู้ชมก็จังศูนย์นี่ศูนย์มาก นี่ชุดน้อยตัวนะคะ มันก็สีมาแต่ตัวเก่าอีกแล้ว16 15 16 15 36และ37นี่6มาแล้วเห็นบ่ตามผู้ชม36อ่ะ7337นะคะ เด่นเด่นเด่นรูดนะคะเด่นวิ่ง เอามาหน่อยตัวแทนวันนี้ เด่นวิ่ง1กับ3หรือว่า6336นี่1ตัว นะคะเหลืออยู่4ตัวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเน้นไปเลยนะคะเพราะว่ามีแค่4ตัว สูตรของพ่อเฮงงวดนี้น้อยน้อยตัวนะคะผู้ชมเนาะมี16 15 36และ37 ซ้ำนี่แหละนะคะงวดนี้นะคะก็เอาตามสูตรนะคะ ท่านผู้ชมกับ พิจารณานะคะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะว่า สูตรของเซียนนะคะแต่ละเซียนที่เพิ่นคำนวณออกมาให้นะคะ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมมัก ชื่นชอบจังซี่ก็เฮาก็จังตามนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่มักบ่มั่นใจงวดนี้นะคะ บางครั้งเลขพ่อเฮงก็จับมาแบบนี้ก็ได้ละหลายทาง6655ว่าท่านผู้ชม หาบหามมาหลายงวดแล้วบ่เบิ่นจ้าเทื่อนะคะ เอากับมึงเป็นแนวทางเรามาดูกันของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ ให้เด่นอหย่างเนาะของเซียนใหม่เดี๋ยวไปเบิ่งอันย้อนหลังก่อน เซียนใหม่นะคะให้เด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่งเด่นวิ่ง7รอง6งวดที่ผ่านมา เพิ่นเจาะว่าเข่านะคะผู้ชมเด้อเด่น7ก็เด่น6เพิ่นให้6 2 6 7และ6 1งวดนี้นะคะของเซียนใหม่นะคะให้มาแล้ว ของเซียนใหม่นะคะเพิ่นให้เด่น1 6กับ1บ่ไปใส่เพิ่นว่าอ่ะก็ตามมึงก็พิจารณานะคะผู้ชมเนาะ10และ12นะคะ6 6 7และ63นี่ไอ้ตัวกันเพิ่นให้11นะคะผู้ชมตัวกัน11และ68นะคะ611 68แนวทางของเซียนใหม่นะคะผู้ชม เพิ่นให้66มานำอีกเด้อตัวหนึงเพิ่นว่าบ่แน่อาจจะเบิ่นเอาเขียนให้ก่อนเด้อสิว่าหลายตัวนะคะ66ด้วยนะคะเพิ่น ไม่แน่อาจจะเบิ้ล11และ66นะคะเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นนะคะผู้ชมเนาะก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะพิจารณาคัดกรองเบิ่งซอยกันนะคะว่าหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่27ตรงกับวันจันทร์ สูตรหวยลาวพ่อเฮงแล้วก็สูตรของเซียนใหม่นะคะ ก็เหลือของเซียนใบของเซียนใบงวดที่ผ่านมากับเขาผู้ชมก็ไปตามเบิ่งของเซียนใบตรงวัดนะคะ งวดนี้ก็ขอภาวนาให้เลขเซียนเพิ่นเข้านะผู้ชมเนาะนะคะวิ่ง หนึ่งมาหันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งรูดหนึ่งนะคะตัวที่เด่นๆของเซียนใหม่เอาเซียนใหม่วิ่งรูดหนึ่ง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  สวัสดีค่ะนะคะเจอกันคลิปเซียนใบนะคะ